อวสานสายเก็บเห็ดเข้าป่าหาผักผลไม้ทั้งหลายแหล่น่ะ ถ้าไม่ใส่ถุงมือฟังทางนี้นะคะ เราต้องหยุดพฤติกรรมนั้นแล้ว เพราะว่าวันนี้อยากจะเล่าถึงฮันตาไวรัสไวรัสชนิดเนี้ยมันค่อนข้างอันตรายนะ แต่ว่าพวกเราไม่ค่อยตระหนักถึง ถ้าใครทราบอยู่แล้วหรือว่าใส่ถุงมืออยู่แล้วก็ข้ามผ่านเถอะนะ แต่สำหรับคนที่อยากฟังต่อนะว่ามันอันตรายยังไง ก็คือในกรณีที่ดารานักแสดงของฮอลลีวูดเนาะ คุณจีนแฮกแมนที่เสียชีวิตเมื่อเดือนที่แล้วน่ะ ซึ่งภรรยาของเขาเนี่ยมีติดไวรัสชนิดหนึ่งชื่อฮันตาไวรัสนะ ซึ่งมันมาจากหนูเป็นส่วนใหญ่หรือว่าจากสัตว์กัดแทะทั้งหลายละที่มีฟันน่ะ แล้วเราไปสัมผัสโดยตรงนะคะ ผ่านทางผิวหนังนะ จากมือจากเท้าอะไรก็ดี คือบ้านเราก็จะเรียกโรคฉี่หนูนั่นแหละ แต่ว่าโรคฉี่หนูเนี่ยกับตัวฮันตาไวรัสเนี่ยมันเป็นไวรัสคนละตัวแต่มันก็ไวรัสเหมือนกันน่ะ แล้วก็พาหะนำเชื้อก็อันเดียวกัน ทีนี้ผู้ที่รับเชื้อเนี่ยอันตรายมากเลยนะ ก็จะเหมือนกับเราเป็นไข้หวัดเป็น ไข้หวัดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะ มีปวดหัวตัวร้อน อาเจียน ไอเป็นเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าถ้ามันลงปอดเมื่อไหร่เนี่ย ตัวเนี้ยอันตรายสุดๆ เพราะว่ามันสามารถเลือดออกในปอด เลือดออกตับไตออกตาขาวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เสียชีวิตในที่สุด และอัตราการเสียชีวิตของผู้ที่ติดเชื้อนี้นะ 52% นั่นหมายความว่า1ใน2ของคนที่ติดเชื้อน่ะ ตายอ่ะ1ใน2นะทุกคน แต่ว่ามันจะติดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ฟังมาถึงตรงนี้ ถ้าเราบอกว่าก็เก็บมาอย่างนี้ทั้งปีทั้งชาติทุกปี 10 ปี 30 ปีแล้วไม่เห็นเป็นไร ใช่ นั่นมันเมื่อก่อนนะ มันไม่เหมือนปัจจุบัน เพราะปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะ ไวรัสหลายตัวนี้พัฒนาตัวเองทันเราทีเดียวแหละ ดังนั้นพวกเราต้องตระหนักแล้ว แอดมินน่ะเป็นคนที่ไม่ใส่ถุงมือค่ะ เวลาที่เข้าป่าเนาะ เพราะว่าชอบในความสัมผัสธรรมชาติโดยตรงแบบจับดอกเห็ด แล้วก็เวลาถ่ายวิดีโอเนี่ย อยากจะเห็นมือตัวเองที่ไม่มีพลาสติกร่วมอยู่กับธรรมชาติอะไรเงี้ย มันเป็นความชอบส่วนตัว พอเห็นพลาสติกแล้วมันแบบรู้สึกยังไงก็ไม่รู้อะ นึกถึงอารมณ์ไหมทุกคนเวลาเราเข้าป่าอะไรเงี้ยเนาะ แต่ทีเนี้ยต่อไปเนี้ยก็จะทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะ แล้วคนที่เป็น ติดเชื้อชนิดเนี้ยที่ฟินแลนด์ก็มีนะ ได้ยินข่าวว่านะคะ สายสุขภาพทั้งหลายแหละเขาจะเตือนทีเดียว นอกเหนือจากคนที่ไปติดเห็บป่านะ เห็บที่อยู่ในป่านะ มันก็จะมีเชื้อชนิดนึงอะ ทำให้เรากล้ามเนื้ออ่อนแรงได้ทีเดียวเหมือนกันแหละ ไอ้ตัวนั้นเดี๋ยวค่อยเล่าสู่อีกที ตัวนั้นสำหรับคนที่แพ้ก็อันตรายนะ ตัวแอดมินเองคือมีปัญหากับกล้ามเนื้อแล้วก็ผิวหนัง พอเข้าป่าปุ๊บแล้วเจอเห็บกัดไง กัดวันแรกวันที่2ก็ไม่เท่าไหร่ ก็แค่เห็บหมาแล้วไม่กลัวไง พอวันที่3เท่านั้นแหละ เกิดอาการเป็นไข้กล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็ต้องหาหมอโดยด่วน เพราะปกติตัวเองก็เป็นคนกล้ามเนื้อไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะ ก็รักษามานานแล้ว แต่ว่าอีตัว ฮันตาไวรัสเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายนะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการติดเชื้อ เวลาติดเชื้อขึ้นมาปุ๊บเราจะเจ็บปวดกล้ามเนื้อนะตัวเอง มันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะ น้ำจะท่วมปอดอะไรอย่างเงี้ย ตัวเหลืองตาเหลืองแล้วมันเลือดออกปอดออกตับไตออกตาขาวอะนึกออกไหมเราทำอะไรไม่ได้อะการติดเชื้อก็คือภายใน 2-3 วันในหลายๆคนนะที่เราเคยได้ยินไหมไม่ว่าจะเป็นดารานักแสดงหรือใครก็ตามแต่เนาะที่พอติดเชื้อปุ๊บพอเชื้อมันลงปอดปุ๊บภายใน 2-3 วันน่ะก็ตุยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอเองก็ช่วยไม่ได้ ดังนั้นต่อไปนี้เราจะต้องใส่ถุงมือแล้วก็ถ้าเราหลีกเลี่ยงน้ำขังหรือว่า ป่าแบบที่มันชื้นพื้นรกแบบพื้นที่มันชื้นมีอะไรเป็นไปได้ว่ามันจะต้องติดเชื้อจากฉี่หนูน้ำลายหนูอะไรต่างๆเนี่ยคือในป่าเราจะไปรู้ได้ไงอะเนาะตาเรามองไม่เห็นใช่ปะดังนั้นเราต้องใส่ถุงมือแล้วก็จากที่เคยใส่รองเท้าแบบสปอร์ตหรือกันน้ำน่ะที่มันสั้นนะต่อไปนี้ต้องใส่บูทแล้วนะต้องยาวไว้ก่อนให้มันหุ้มขึ้นมานะคะแล้วก็ชุดที่ใส่น่ะไปเก็บเห็ดน่ะจะต้องทำความสะอาดทันทีนะฆ่าเชื้อด้วยนะก่อนที่จะนำกลับมาใช้ใหม่เพราะว่าป้องกันการติดเชื้อเพราะถ้าติดแล้วมันเอาไม่อยู่นะทุกคนเราก็ไม่อยากที่จะเสี่ยงใช่ไหมขอบคุณมากนะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขในการเข้าป่าแล้วก็มีอะไรก็มาแชร์กันนะคะสวัสดีค่ะ